สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ วันนี้แตนก็มา อัปเดตปลาหมอคางดำนะคะ วันนี้เช้าวันที่หนึ่งนะคะ ก็แตนก็จะเห็นปลาหมอคางดำเยอะเลยนะ วันนี้มีแดดนะคะ เห็นปลาหมอคางดำชัดเลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่คลองบางมดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แตนกรรณิกาพาเลาะด้วยนะคะ เอาไว้คลิปหน้าแตนจะมาอัปเดตปลาหมอคางดำใหม่นะคะ